กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วที่ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ในแอฟริกาตะวันออก ดินแดนที่เรียกว่าเคนยา พื้นที่แห่งนี้เป็นบ้านของสัตว์ป่าหลายหลายชนิดที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ทุ่งสะวันนากว้างใบแผ่ขึ้นสุดลูกหูลูกตา แสงแดดยามเช้าส่องประกายสีทองอร่าม ลมอ่อนพัดผ่านใบหญ้าและต้นไม้ใหญ่ ส่งเสียงซู่ซ่าคล้ายเมโลดี้ธรรมชาติที่แผ่ซ่านไปทั่วผืนดิน ด้านหนึ่งของทุ่งหญ้ามีม้าลายตัวหนึ่ง ชื่อว่าซูบุ ผู้มีขนสีขาวล้วนไม่มีลายใดๆ ซูบุต่างจากม้าลายตัวอื่นๆ ที่มีลายแถบดำบนตัวอย่างงดงาม ครั้นวันเวลาผ่านไป เขากลับรู้สึกอยากมีเอกลักษณ์ เพื่อให้โดดเด่นและได้รับการยอมรับจากสัตว์ในป่า ซูบุนึกถึงความงดงามของลายแถบดำบนตัวม้าลายตัวอื่นๆ และเขาก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าอยากจะมีลายเหล่านั้นเหมือนกัน เขาเท้าคล้องใบหญ้าและทอดสายตาออกไปยังขอบฟ้า แต่ความฝันนี้ไม่ได้ง่ายดายเลย เพราะมิใช่ทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่ใจต้องการ ซูบุเดินทางผ่านทุ่งสะวันนาเฝ้ามองสัตว์ต่างๆ ที่มีรูปลักษณ์และวัตถุประสงค์ของตนเอง เขาพบกับเสียงร้องของนกฮาบิดที่ฉลาดและพูดจาไพเราะอยู่บนกิ่งไม้สูง นกฮาบิดชื่อนัมบาได้เห็นซูบุกำลังเศร้าใจ และสงสัยในความไม่เหมือนคนอื่น นัมบาผู้มีความรู้ลึกลับเกี่ยวกับธรรมชาติ และวิถีชีวิตของสัตว์ในป่า จึงบินลงมาหาซูบุอย่างใจดี พร้อมเสียงอ่อนโยนว่า ซูบุ เจ้าอยากมีลายละสิ เจ้าต้องเดินทางไปพบกับช้างเจ้าป่า ผู้เก่งกาจและผู้คุ้มครองผืนป่าแห่งนี้ เท่านั้นเจ้าจะได้รับพรแห่งลายแถบดำที่เจ้ายั้งใจให้ได้ คำพูดของนกฮาบิดปลุกประกายความหวังในใจซูบุให้ลุกโชติช่วงทันที ก่อนที่ซูบุจะเริ่มการเดินทาง เขาได้ฟังคำเตือนจากนกฮาบิดว่า ในการไปพบช้างเจ้าป่านั้น ซูบุจะต้องผ่านการทดสอบมากมาย ทดสอบความอดทน ความกล้าหาญและหัวใจที่อ่อนโยน ความสำเร็จไม่ใช่เกิดง่ายๆ แต่ถ้าเจ้าอดทนผ่านสิ่งเหล่านั้นได้ เจ้าจะเปลี่ยนชีวิตและได้รับเกียรติยิ่งใหญ่ ซูบุทำใจมั่นคง ตั้งใจจะไม่ถอย แม้เส้นทางจะยาวไกลและมีอุปสรรคต่อไป เขารู้ดีว่าการมีลายสวยงามนั้นไม่เพียงแต่เพื่อความงามเท่านั้น แต่เป็นเครื่องหมายของความเป็นเอกลักษณ์ และความเคารพจากเพื่อนสัตว์ตัวอื่นในป่า เมื่อซูบุเริ่มออกเดินทาง ภายใต้แสงแดดร้อนแรงของทุ่งสะวันนา เขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากแผลตามตัวที่เกิดจากหนามและกิ่งไม้แหลมคม บางครั้งก็ต้องหลบเลี่ยงสัตว์ที่ไม่เป็นมิตร แต่เขาไม่ยอมล้มเลิก เขารู้ว่าความอดทนคือกุญแจสำคัญที่จะพาเขาไปสู่ความสำเร็จ นกฮาบิดนัมบายังคงบินตามให้กำลังใจเสมอ พร้อมกับคำแนะนำที่เต็มไปด้วยปัญญา ซูบุ อย่าลืมว่าความอดทนและความกล้าหาญคือสิ่งที่สัตว์ในป่านี้ให้ความเคารพบูชา เจ้าไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ต้องแข็งแรงและมีใจเมตตาเช่นกัน ทุกคำพูดของนกฮาบิดเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางให้ซูบุ ต่อมาในระหว่างทางซูบุพบลำธารสายหนึ่งที่ไหลเชี่ยวกราก น้ำเย็นและสีใสสะอาดดูน่าอภิรมย์แต่สำหรับซูบุมันเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ต้องฝ่าฟัน เขาต้องใช้ความพยายามและความกล้าหาญข้ามลำธารนั้นอย่างระมัดระวัง ลงเท้าแต่ละครั้งต้องเด็ดเดี่ยว เพราะสายน้ำพัดแรงและหินลื่นเป็นอุปสรรคที่มากกว่าที่เขาคิด ซูบุจมอยู่ในความรู้สึกสงสัยว่าเขาจะผ่านไปได้หรือไม่ แต่เสียงเอ่ยเตือนจากนกฮาบิดยังคงดังอยู่ในใจ ยังพอมีหนทาง ขอให้เจ้าอดทนและไม่ยอมแพ้ ซูบุ เจ้าเก่งกว่าที่เจ้าเชื่อ เมื่อคิดเช่นนั้น ซูบุก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ รู้ตัวว่าความท้าทายเหล่านี้กำลังสอนเขาถึงความแข็งแรงของหัวใจและจิตวิญญาณ ไม่นานซูบุไปถึงที่ลื่นหญ้าสีเขียวสดใสที่มีบ่อน้ำใหญ่อยู่ใจกลางป่า ซึ่งเป็นที่อยู่ของช้างเจ้าป่า ช้างเจ้าป่าคือสัตว์ใหญ่ที่สง่างามและเต็มไปด้วยพลัง เขายืนอยู่หน้าแอ่งน้ำ สายตาเคร่งขรึมแต่เปี่ยมด้วยความเมตตา ซูบุค่อยๆก้าวเข้าไปอย่างสุภาพ ก่อนจะกล่าวกับช้างเจ้าป่าว่า ข้าเป็นม้าลายชื่อซูบุ ข้ามาที่นี่เพื่อขอลายแถบดำ เพื่อให้ข้าสามารถปกป้องตัวเอง และเป็นที่ยอมรับในป่า ช้างเจ้าป่ามองซูบุด้วยดวงตาที่ลึกซึ้ง ก่อนจะตอบอย่างช้าช้าๆซูบุ เจ้าผ่านการทดสอบความอดทนและความกล้าหาญมาทั้งหมด เราเห็นใจและรู้ว่าข้าแผ่นดินนี้จะมอบลายแถบดำให้เจ้า เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นตัวเจ้าและเกียรติในป่า จากนั้นช้างเจ้าป่าค่อยๆยื่นงวงใหญ่ สัมผัสลำตัวของซูบุด้วยความอบอุ่น พร้อมมอบลายแถบสีดำที่พลิ้วไหวเหมือนริ้วแสงแดด ซึ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของซูบุไปตลอดกาล เมื่อม้าลายหนุ่มได้รับลายแถบดำอย่างงดงาม ซูบุกลับเป็นที่น่าชื่นชมและยอมรับจากสัตว์ทุกตัวในป่า ลายแถบบนตัวเขาไม่ได้เป็นเพียงความสวยงามเท่านั้น แต่มันคือเครื่องหมายของความอดทน ความกล้าหาญและการเคารพในความแตกต่างของผู้อื่น ทุกชีวิตในป่าต่างเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ซูบุเดินท่ามกลางแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เสียงของสัตว์ป่าแสดงความชื่นชม และทุ่งสะวันนายังคงส่องแสงสวยงาม ตัดกับลายแถบดำบนตัวของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ใครเห็นม้าลายที่มีลายแถบดำอย่างงดงาม พวกเขาจะนึกถึงเรื่องราวของซูบุ ผู้ซึ่งอดทนและกล้าหาญจนได้รับของขวัญที่งดงามและมีความหมายอย่างลึกซึ้งในชีวิต ความแตกต่างไม่ใช่อุปสรรค แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกชีวิตงดงามและมีคุณค่า เราจึงได้เรียนรู้ว่า การอดทนและเคารพความแตกต่างของผู้อื่น คือกุญแจสู่ความสงบสุขและความมั่นคงในทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้ และสัตว์ทุกตัวในทุ่งสะวันนายังคงใช้ชีวิตอย่างผูกพันและสงบสุขจนถึงทุกวันนี้